พี่น้อง เบิ่งฝนตกถ่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเคลียร์ทางในก่อน สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี่ ไผเบิ่งพระจันทร์อมเดือน แม่นบ่พี่น้อง อิหยังก็ อุปฆาต อิหยังประมาณนี้แหละ แล้วก็เฮาเบิ่งจนฮอดตี 1 พี่น้อง ตี 1 ตี 1 ปลายๆ เนาะ ประมาณเริ่ม 10 ปลายกว่านาที เริ่มเข้าตี 1 แล้วมันก็เริ่มมืดเข้ามืดเข้า ประมาณตี 1 16 นาทีนี่แหละ ก็บ่เห็นเลย ตี 1 10 ปลาย 10 เริ่มจากตี 1 5 นาทีไปหาในช่วง 10 ปลายนาทีพี่น้อง แล้วแม่นบ่เห็นเลย มืดเลย เฮาก็ 16 นาที 20 นาที เฮาก็ขึ้นมานอน ไปเบิ่งลูกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งค่ะ ไปลูก ไป ไปหยัง ไปสิบ่ ไปสิบ่ เก็บลูกก่อน เก็บลูกก่อน เอาไปหยังเนี่ย ลูกขี้ ฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวขอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางในเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศฝนตกไปถ่า บ่าวจ่อยก็ลงไปใส่โต่ง ก็ฮอดยามขึ้นแล้วยังบ่ได้ขึ้นมาอยู่ ฝนตกนะเอิ้นมันสิได้ยินบ่ ฮอดเวลาแล้วนี่น่ะ ยังลูกยัง เออ ฝนตก ฝนตกลูกเด้อ ไม่ได้กินน้ำมา กินน้ำก่อนลูก กินน้ำก่อน มึงส่งมัน มึงส่ง มึงส่งก่อน ไอ้ปึ๊ ลูกอีกปึ๊ เด้อ เออ เบิ่งแม่เอานี่ไว้เบิ่ง โอ้ แอ ฝนตกพี่น้อง บ่าวจ่อยเอาโต่งไปใส่อยู่ฝาย แต่ก็ยากลูก บ่ได้นำลงไปถ่ายคลิปเลยพี่น้อง นักเรียนคือสิบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ฝนตกพี่น้อง ถ้าฝนตกแบบนี้คือสิบ่ได้ไป หากพังเบิ่งสวยๆ เนาะ ตอนนี้ก็หากะ 6 โมงครึ่ง 7 โมงยัง พังเบิ่ง ถ้าหากฮอดยามไปมันเซาก็ได้ไป ถ้ามันบ่เซาก็แม่นจูพี่น้อง นักเรียนบ้านนอกก็แบบซี้แหละพี่น้อง ไปเอาไปจักหน่อย ลงคลิปพระจันทร์อมเดือนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจพี่น้อง บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจพี่น้อง เป็นกำลังใจไปนำกันเด้อ พอมีแฮงในการเฮ็ดคลิปไปพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อ โดยสำหรับคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์สอง โอ้ย อยากเข้าคอมเมนต์ทั้งสองช่องยังบ่ทันได้ตอบคักเด้อ โอ้ย เบิ่งแม่เอาให้มา กินบ่อันนี้ กินบ่ บ่ มา จะมาเอาให้มา มันยังฮ้อน แม่อุ่น มันยังฮ้อนเด้อลูก เดี๋ยวเป่าก่อนเด้อ อย่าเฮ็ดแต่เอื้อย สำหรับคอมเมนต์นี่ยังขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เออ อย่าพา อย่าพา อย่าพาลงมายังฮ้อน ข้าวเด้อลูกเด้อ โดยลูก โดย โดย เออ อย่าพาฝนตกพุ้น จั่งใดมันก็เซาฝนกะ สบายดีป้าลุง สิป้อนข้าวเพิ่นกับข้าวต้มของมักเพิ่น สบายดี กินกับข้าวบายเกลือไปแล้ว อีเอื้อยยังบ่ตื่น แต่ว่าขี้หูขี้ตามีอยู่เด้อ เอาละ มันยังอายทวนๆ อยู่ได้นี่ได้ อันนี้มันเย็นละ ถ้าเสียงกัดกับบายเบิ่งก่อน ในบ่อนมะกล้วยนี่มันอยากอัน เอ้ย ตื่นนะลูกเด้อ จังได๋ฝนเซาก็หาอาบน้ำไปโรงเรียนเด้อ เออ แม่เป่านี่ลืมมะกล้วยนี่ให้ มะกล้วยน้อยตัวนี้ แซ่บพี่น้อง แซ่บบ่ลูก อันนี้อะ อันนี้อะ กัด กัดมัม กัดมัม ยังอายอยู่ แต่ว่าอายอยู่หลุ่มมันสิ เมื่อคืนนี้ตั้งแต่ <coughs> จักโมงวะ ตั้งแต่ 5 ทุ่มพี่น้อง 11 โมงครึ่ง จนฮอดตี 1 ตี 1 ตี 1 ปลายๆ เพื่อมันหลับกว่าจนจะตี 2 พู้นจัก เบิ่งอันพระจันทร์สีเลือด สุริยคราส อุปคราส ประมาณนี้แหละ หรือว่ากบกินเดือน จากกบกินเดือนเข้าไปแล้วมันก็กลายเป็นพระจันทร์สีเลือด แล้วก็เดือนก็มืดเลย บ่เห็นพระจันทร์ ถ้าเดี๋ยวนี้คันบ่มื้อแลงพี่น้อง ถ้าเบิ่งมันขึ้นมื้อแลงมันสิขึ้นงามส่ำใด พ่อกับน้องเอื้อยน่ะนอนนอกสามคืนแหละ เอื้อยบ่อยากเข้า แล้วก็พากันนอนนอก เฮากับอีน้อยก็นอนใน ออกมานอนนำกันแล้วมันอี เฮ็ดกินกิน ตื่นมาแล้วมันกินโลดทางนี้ ป๊าป๊า เออ มดแดงลูก มดแดง กินข้าวบ่ายเกินเบิดปั้นหนึ่งแล้ว แซ่บบ่ แซ่บบ่ นางนี่ต่างกันกับเอื้อยพี่น้อง นางนี่สิบ่เป็นกระโตคือเอื้อยปานใด เอื้อยส่ำนี่นี่เป็นกระโตลุตุ้ยลุตุ้ยลุตุ้ย นางนี่สิบ่เป็นกระโตเด้อ เพิ่นสิแบบน้อยๆ ยองๆ หั้นเด้พี่น้อง กับกินข้าวบ่ดีส่ำเอื้อย เอื้อยกินดีดีเอื้อย เพิ่นนี่บ่อยากกินข้าวปานใด กินบ่เก่งส่ำเอื้อย กินอยู่หากยังบ่เก่งส่ำเอื้อย กับเนื้อหนังแต่ละคนมันก็บ่คือกันเด้พี่น้อง ฮะ ยังบ่ทันเฮ็ดกินหยังกันได้แม่ หากโตต้มคืนนี่ก็ยังได้ ยังป้อนข้าวอีลอยอยู่ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง เดี๋ยวหาของกิน